สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้อยู่กับช่องนะโมฟาร์มครับนี่คลิปเป็นคลิปที่2ครับของวันเสาร์ที่6พฤษภาคม 2566ครับอยู่ที่ตลาดชมภูบุตรหนองแกจังหวัดร้อยเอ็ดครับพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ผมสิมานำเสนอ ราคาควายครับ สิถืกสิแพงจังใดกะให้พี่น้องเลือกเบิ่งคัดสรรเอาเด้อครับพี่น้อง เดี๋ยวไปชมกันครับ สวัสดีครับไอ้แม่สาวบ่ครับนี่
แม่สาวครับ11 เดือนครับผม
แม่สาว11เดือน
อักษร L สีเขียวไหมครับ
สูงหลายมันไดครับ
ท่านในวัดครับผม
สูงบ่ทันได้วัด
เขามาวัดมาตอนนั้นได้ประมาณ120กว่าเลยนะครับ
120กว่าบ่ขาดเนาะครับ
อักษร L สีเขียวไหมครับ
เพิ่นลูกตัวใดครับนี่
พันล้านครับผม
ลูกเบิ่มพันล้านเอกสารครบครับพี่น้อง เอกสารครบครับ
อักษร L สีเขียวน่ะ
ครับผมเปิดไว้หลายมันใดครับ
เปิดไป38ครับ
เปิดไว้38ราคากับพ่อซื้อพ่อต่อเนาะครับบ่มีตำหนิหยังเนาะครับ ขอเบอร์โทรติดต่อไว้นะครับ
092ครับ
092 854
955ครับ
6955
8955
8955ห้อยหยังครับ
ห้อยเปิ้ลสารคามครับ
ห้อยเปิ้นสารคามเนาะครับพี่น้องสนใจก็โทรเข้ามาสอบถามได้นะครับครับขอบคุณครับไอ้ครับผม
เอาสมัครเจ้าของ
เบิ่งลำโตครับ
เจ้าของรถทะเบียนใบไม้เยอะยักษ์7783 101บอย7783 101และอีกคันหนึ่งครับ บอยไม้สวรศรี
สวัสดีครับพ่อ แม่ท้องปะครับนี่
74 101
45สองรอบผ่านแล้วครับ
ผ่านสองรอบเนาะครับแต่ว่าบ่ทันได้ประกันเนาะครับ
กันซื้อขายกันกับตรวจก้อน
กระตรวจได้ สูงหลายบันไดครับนี่
42 43อยู่บ่
สูง140 40ปัก40บวกครับ ผสมตัวใดไว้ครับพ่อ
เจ้าฟ้าครับ
ผสมแก้วฟ้ากล้วยเผือกเนาะครับ มีใบมีหลอดครบ
นี่ครับ
ประกันตำนี้เนาะครับ เปิดไว้หลายบันไดครับ
250,000
250,000เพิ่นได้ลูกยักโตแล้วครับนี่
ลูก2,000เลยครับ
ลูก2,000เดี๋ยวผมสิเบิ่งลำโตให้ครับพี่น้อง250,000เนาะครับว่า เปิดไว้250,000ครับ ผสมแก้วฟ้าครับ อันพี่น้องมักกะติดต่อพ่อที่เบอร์ได้ครับ
098
098
184
184
2270
2270พ่อหยังครับ
ธนาทิพย์พลบือครับ
ตลาดทิพย์บอระเบือครับครับขอบคุณครับ
ทางยโสเป็นเลย
สวัสดีครับ
ครับผม
แม่ลูกบ่ครับนี่
เนี่ย
แม่สูงหลายมันไดครับ
145บวกครับ
แม่สูง145บวก เบิ่งลำโตลำคิงครับพี่น้อง แม่ท้องไปครับ
ว่าลูกนี่เขาจะได้เดือนหนึ่ง
โอ้ลูกเดือนหนึ่งติครับนี่ ลูกตัวใดครับนี่
เพชรสุวรรณ
ลูกเพชรสุวรรณ โตลูกปูป่ะครับ เบิ่งลูกเพิ่นครับนี่ ลำโตดีขาเง่าเบิ่งดอกเขา เป็นลูกปูเนาะครับเปิดไว้หลายบันไดครับ
125,000
125,000ต่อรองได้เนาะครับประกันตำนี้ประกันตำนี้ครับพี่น้องขอเบอร์โทรติดต่อไว้นะครับ
093
093
925
925
1736
1736ห้อยหยังครับ
พร้อมครับ
ห้อยหยังก็ครับห้อยท่อมครับจังใดก็ โทรติดต่อเบิ่งได้อครับพี่น้องครับขอบคุณครับครับผม สวัสดีครับพ่อ แม่ลูกบ่ครับนี่ แม่ลูกลูกจักเดือนครับ ลูก10 เดือน แม่ผสมไหมครับ แม่ท้องว่างลูก10 เดือนครับ แม่ลูกแม่ครับพี่น้อง แม่ลูก10 เดือนครับใกล้สิทอแม่แล้วครับ แม่ท้องว่างอยู่ครับ เปิดไว้หลายมันไดครับพ่อ เปิดไว้70,000ต่อรองได้เนาะครับบ่มีตำหนิเนาะครับ ครับพ่อขอเบอร์โทรไว้นะครับ 083 661 0704พ่อหยังครับ พ่อสง่าอยู่ร้อยเอ็ดนี่บ่ครับครับผมมันๆครับพ่อครับผมครับ
เอาได้ยินประกาศแล้วกะ ขยับรถจะเข้าได้เด้อ
สวัสดีครับพ่อ เปิดไว้หลายมันได้ครับแม่ลูกบ่ครับนี่19,500 195,000แม่ลูกนะครับ ลูกสาวบ่ครับ แม่เพิ่นสูงหลายมันได้ครับ
148ครับ
148เดี๋ยวผมสิให้พี่น้องเบิ่งครับ ต้นโต148ครับ ลูกจักเดือนครับพ่อ
ลูกได้เดือนเดียวครับเดือนนิด
ลูกตัวใดครับ
ๆลูกพญาแสนครับ
ลูกพญาแสนใบหลอดครบ
เส้นโคมครับ
โอ้เสื่องโต ครับผม เดี๋ยวเสียเบิ้งลูกเพิ่นครับนี่ ขาวจูนพูน แข้งขา ยาวดีครับพี่น้อง195,000ขอเบอร์ติดต่อไว้นะครับพ่อ
085ครับ
085 45 451 2625พ่อหยังครับ พอที่อยู่จังหวัดใดครับ กาฬสินธุ์จังใดมักกะโทรมาสอบถามน้ำพอเพิ่นนะครับครับขอบคุณครับพ่อครับผม
ขายผู้เสียถ้าเพิ่นขาย
พ่อสวัสดีครับ
ครับ
แม่สาวบ่ครับนี่
แม่นแม่สาว
สูงหลายมันใดครับ
จังว่าเด้อผมก็บ่ได้ว่าบ่ได้
120บวกเนาะครับ ประกัน125บวก ฟันท่านได้ล้นเนาะครับ ล้นไป ฟันบ่ท่านได้ล้นเนาะครับ
คู่หนึ่งครับ
ฟันปูหนึ่ง สูง125บวกครับ หลายบันไดครับ
ไป28,000ครับ
28,000ต่อรองได้ประกันตำนี้เนาะครับขอเบอร์ติดต่อไว้นะครับ
088
088 347
2781
2781พ่อหยังครับ
ตอนนี้
พ่อนิด
อุบล
อุบลตะการครับ จังใดก็โทรติดต่อเบิ่งนะครับครับขอบคุณครับพ่อ แม่สวัสดีครับ
อ่า
แม่ท้องบ่ครับนี่
ท้อง5 เดือนแล้ว
สูงหลายบันไดครับ
อัน130กว่านี่แหละล่ะ
สูง130กว่าอยู่ครับ เบิ่งลำโตลำคิงครับพี่น้อง ท้องพ่อใดครับแม่
ท้องสร้างอุดร
ท้องสร้างอุดรจักเดือนครับ
5 เดือนแล้ว
เปิดไว้หลายบันไดครับ45ต่อรองได้เนาะครับ ขอเบอร์ติดต่อไว้นะครับ
089
089
375
375
8200
8200แม่หยังครับ
แม่ลำดวนเมืองพล
แม่ลำดวนเมืองพล ครับมันๆนะครับแม่ ครับผม
ยังยืนหลังคน
สวัสดีครับพ่อแม่ท้องมาครับนี่
บ่
แม่ท้องว่าง หลายมันได้ครับนี่
30,000อยากได้
30,000อยากได้ แม่อ้างครับท้องว่างครับ ขอเบอร์ติดต่อไว้นะครับพ่อ บ่มีเบอร์ครับขอบคุณครับพ่อ สวัสดีครับไอ้แม่ท้องบ่ครับนี่ ท้องจักเดือนครับ
ห้องเบิ่มพันล้าน7 เดือน
ท้องเบิ่มพันล้าน7 เดือนครับพี่น้องเดี๋ยวเบิ่ง รายละเอียดลำโตครับทางหนาทางท้ายครับพี่น้อง ลำโตยาวดีอยู่ครับเดี๋ยวผมสิถามรายละเอียดความสูงครับสูงหลายปานใดครับ
136ครับ
สูง136
ครับท้องสอง
ท้องที่สองเนาะครับ ท้องเบิ่มพันล้านเปิดไว้หลายปานใดครับ
แม่ เปิดไว้65,000ครับ
65,000ต่อรองได้
ต่อรองกันได้ครับ
ประกันตำหนิเนาะครับ
ประกันท้องประกันตำหนิครับ
ประกันท้องประกันตำหนิขอเบอร์โทรติดต่อไว้นะครับ
099ครับ
099
040
040
1001ครับ
1001ห้อยหยังครับ
ไอเอ101ครับ
ห้อยเอร้อยเอ็ดครับจังใดสนใจก็โทรมาสอบถามได้เด้อครับครับผมขอบคุณครับ
ครับผม
สวัสดีครับผมเป็นจังไหนไปจังไหนมาจังไหนครับผม
สวัสดีครับพ่อ ครับมื้อนี้ก็มาถ่ายอยู่ตลาดร้อยเอ็ดคือเก่านี่แหละครับพ่อ
ตลาดร้อยเอ็ดตลาดหนองแกตลาดชมพู่บุตรเนาะ
แมนครับพ่อ
ช่องไหนล่ะครับนี่
ช่องนะโมฟาร์มครับ
นะโมฟาร์ม
แมนครับ
นะโมฟาร์มทายควาย
ครับ ถ่ายควายครับ
งัวได้ทายบ่
งัวกับถ่ายอยู่ครับ
งัวกะทายควายกะทาย
ครับผมครับ
ขันถ้าจะทายไปแล้วนี่ถ้าจะพี่น้องเพิ่นอยากเบิ่งอยากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
ครับ
เพิ่นสิกดเข้าไปเพิ่นสิไปพิมพ์ว่าจังไหนครับช่อง
พิมพ์ไปเลยครับใน YouTube นะโมฟาร์ม Official แมนครับ
นะโมฟาร์ม บอกไม่ครับนะโมฟาร์ม
นะโมฟาร์ม Official
ครับผมพี่น้องเพิ่นสิได้ติดตามเนาะครับเนาะ
ครับผมครับ ครับผมจังใดก็ฝากพี่น้องนำเด้อครับ
เดี๋ยวนี้ ครับผมฝากช่องนะโมฟาร์มเนาะครับ
ครับผม
เดี๋ยวนี้พี่น้องอยากเบิ่งควายดีๆควายงามๆงัวดีๆงัวงามกับแอดมิน
ครับ
ผู้นี้เนาะครับพี่น้องก็กดเข้าไปเบิ่ง
แมนครับ
ไปกด
ได้ตาม
ติดตามกดไลค์กดแชร์
ครับผม
กดกระดิ่งและกดถูกอกถูกใจเนาะ
ครับผม
ถ้าหากว่าพี่น้อง มีความเมตตาก็ กดให้แน่นะโมฟาร์มเนาะครับเนาะกับช่อง
ครับ ครับขอฝาก
YouTube เล็กๆเล็กๆนะครับเนาะผม
แมนครับ
เอาจังไหนก็ฝากเพื่อนนี้นะครับเด้อเอาสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ครับ ครับครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ